สวัสดีวันจันทร์ วันนี้เราทำไข่ มันเรียกไข่อะไรดีอะ ไข่เจียวไม่ใช่ไข่คนก็ไม่ใช่แล้วก็ไก่ย่างตอนนี้กำลัง รอให้มันสุกเริ่มหิวแล้วมันนานแล้ว ก็ วันนี้เดี๋ยวอุ้มจะมาบ้าน ก็เราก็จะ ไปหาอะไรกินตอนเที่ยงต่อตอนนี้กี่โมงแล้วจะ10 โมงแล้วเนี่ย จะไปหาอะไรกินตอนเที่ยง ไม่รู้จะได้กินอะไรนะ เอาเป็นว่าเราจะกินไข่กับไก่ตอนนี้รอไก่ให้เสร็จแล้วเราจะได้กินพร้อมกัน นี่ดูต้มข่าไก่ก่อน ต้มข่าไก่มิ้นข้าวไก่ มีข้าวเหนียวตอนนี้เราอ่ะกินคีโตแล้วเพราะว่าเราลดน้ำหนักมาหลายแบบแล้วสรุปมันไม่ได้คือเราเป็นคนกินเยอะแล้วก็ มัน ลดไม่ได้สักทีมันก็จะหลุดบ้างอะไรบ้างมันหลุดง่ายไงแต่ว่าถ้าเรามากินคีโตเนี่ย เรากินไขมันเรากินอะไรอย่างเงี้ยเรากินได้ตลอดเลยซึ่ง มันก็อาจจะต้องคุมนี่แหละแต่เราไม่ได้คุมมากเท่าไหร่แต่เรา ตัดแป้งไปเลย กินนิดหน่อยกินแบบน้ำจิ้มอะไรเงี้ยที่มันน้ำจิ้มปรุงรสอะที่มันแบบว่ามีโปรคาร์โบหน่อยนิดนึงเราก็โอเคไงซึ่งเรามาตัดแป้งไปมันก็เป็นสูตรที่ค่อนข้างเป็น low carb หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ มันเป็นอะไรที่เราทำได้แล้วเราเคยทำแล้วน้ำหนักมันตอนเราเคยทำจนสำเร็จเราก็เลย กลับมาคิดแล้วก็คิดจะทำเริ่มใหม่ ตอนนี้เราก็จะเริ่มตอนนี้เป็นวันที่3แล้วที่เราเริ่มมาเอาเป็นว่ามาดูกันว่า2สัปดาห์จะเป็นยังไง วันนี้เป็นวันชั่งน้ำหนักด้วยเพราะที่เรา เขียนไว้วันนี้เป็นวันชั่งน้ำหนักเราจะไปดูว่าน้ำหนักเราเป็นยังไงใน3วันนี้ แต่ว่าเรากินเยอะมากๆเลยนะ ดูสิ เจอกัน แม่งเอ้ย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  คือกูอบอะเนี่ยกูอบไปครึ่งชั่วโมง40นาทีแล้วประมาณเนี้ย คือแม่งไม่สุกสักทีกูก็เลยงงว่าไอ้เหี้ยมันไม่สุกสักที กูลืมปรับอุณหภูมิมันเมื่อกี้มันอยู่ที่160มันก็เลยไม่สุก เฮ้ยกูอยากกินกรอบๆกูต้องปรับ200ให้ได้กินกรอบๆต้องรออีก หิว เฮ้ย ได้แล้วมันต้องสีอย่างนี้กับไข่นี่ต้องสีอย่างนี้เข้าใจไหม มันคือ very good มันจะกรอบๆเกรียมๆหน่อยมันต้องสีอย่างนี้ มันต้องเวลานี้เกือบชั่วโมงอีเหี้ย
เคยกินบ้างไหมเนี่ย
เคยลองแกะมันกินดิ
ไม่ตัวปีกินทาโร่อยู่
มันกินหมดเร็วมากเลย
เนี่ยเห็นนะทาโร่
กินทุกอย่างอ่ะไม่หมายถึงเยลลี่มันก็กินหมด
แต่แซลลี่ไม่มีอาหารละ แซลลี่เหลือแค่หนม
ใช่ตอนนี้หมดแล้ว
แซลลี่กินแล้ว
นอนก็หมดแล้วไหน
แซลลี่ เร็ว
ไหนแล้วดักแด้หมดยัง
ก็ให้เพิ่งให้ไปเมื่อกี้ไง
เทให้หมดเลย
อ่าควีนอย่างเยอะเลย เฮ้ย
ควินมันกินนิดเดียวไง
กินแล้ว
มันตัวเล็กมันจะกินเยอะ
กินแล้ว
ใช่ไหม มันไม่ใช่เวลากินมัน
หมดแล้วมาก
หมดแล้ว
ไม่ใช่หมดแล้ว
ไป
ไปดูหนังไป
หนึ่งอะไร
อือฮึของเขา
อยู่ในกระเป๋า เปิดหม้อสิ เปิดหม้อสิ ยังไม่ค่อย ซารี่กินหนอนไหมซื้อหนอนนกมาให้กินเลยนะ แซลลี่รู้ไหมว่าเนี่ยต้องมาแยกเนี่ยเห็นไหม มาแยกให้แซลลี่กินเนี่ย
ใช่ แล้วรีบกินเร็ว
เพราะว่ามันจะตายแล้วแซลลี่
หันหน้าหนี
มันร้อน แล้วมันจะตายแล้วแซลลี่
เดี๋ยวตอนนี้มันหนาวตายเนี่ย
แซลลี่อย่าเมินสิ แซลลี่อย่าเมินสิ
หันหน้าหนี
หันมานี่เลยไปไหนอ่ะ
เอา ไปกัน
มีกระโดดอีกแล้ว
เซรี่
พร้อมกระโดด
ไปไหนกัน
แซลลี่ดูหนอนสิ แซลลี่ไม่สนใจหนอนเลยเหรอ อันนี้มา อะแซลลี่
ไม่ ตกใจ
แซลลี่ไม่หิวอ่ะช่วงเนี้ย
กินไปแล้วมั้งไอ้ดักแด้เนี่ยกินเก่า กินน้ำบ้างหรือเปล่าเชอรี่อ่ะ วินก็ไม่
ไอ้ แซลลี่
เอาเราไปแลบลิ้นที่อื่น เอาเร็วเชอรี่
มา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  กิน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  กินเร็วกินเร็วกินเร็วหลับตากินเร็วกินเร็ว กินเร็ว กินเร็วกินเร็วกินเร็ว กินเร็วกินเร็ว
อ้าว
เมื่ออาหารเหรอนี่แน่
เชอรี่
นี่แน่
กินเร็ว
อ่ะพอละ อืม